ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม Micro Grid Tie อินเวอร์เตอร์รุ่น หกร้อย วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดน่านนะครับ ลูกค้า แจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run อตอนแรกลูกค้าเขารื้อเครื่องออกมา จะซ่อมเอง แต่ ลูกค้าไม่มีออสซิโลสโคป ก็เลย ไม่ได้ทำเองกลัว กลัวว่าซ่อมไม่จบนะครับ ก็เลยส่งมาให้ ผมซ่อมนะฮะ ก็อาการ error ไม่ run นะครับ ลูกค้าเข้าตรวจเช็คแล้ว เบื้องต้นนะมี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาด นะครับ ก็เดี๋ยวทำการรื้อซ่อมกันเลย ครับก็ได้ ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ มันมี MOSFET ช็อตอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ฟิวส์นะ อันนี้ฟิวส์ตัวที่จะเป็นฟิวส์ฟิวส์แบบนี้นะครับ ฟิวส์ขนาดห้าแอมป์เป็นฟิวส์แบบตัวกลมๆ ก็ ไหม้ ระเบิดดำเลย ส่วน MOSFET ตัวเนี้ยนะฮะมัน คือมันช็อตขาขาดไปเลยนะ ไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรเข้าไปช็อตมันหรือเปล่าถึงขั้นแบบ ขาขาดสองขาเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยช็อต ก็มี MOSFET ช็อตสองตัวแต่ลูกค้าเขาสั่งให้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เขาสั่งให้เปลี่ยน MOSFET ทั้งสี่ตัวเลย อ่าก็เดี๋ยว เราก็ทำตามลูกค้าสั่งอ่าจริงๆจะเปลี่ยนแค่สองตัวก็ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนสองตัวเนี่ยมันก็ราคา อ่า ค่าซ่อมมันก็จะถูกลงนะครับแต่นี่ลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนทั้งหมด ก็ทำตามลูกค้าสั่งนะครับอันนี้ MOSFET ตัวใหม่นะสี่ตัวฟิวส์ นะครับ ก็เช็คเบื้องต้นเนี่ยมันมัน อ่า MOSFET สองตัวแล้วฟิวส์นะเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนแต่ยังไม่รู้ว่าอุปกรณ์ อ่าอุปกรณ์ตัวเล็กๆด้านใต้เสียเสียด้วยหรือเปล่านะต้องถอด MOSFET ออกก่อน แล้วก็มีลายปริ้นตรงนี้ อ่าเป็นรอยอาร์คด้วย ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร อ่าเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน MOSFET ทั้งสี่ตัวฟิวส์แล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่าตรวจ เช็คกันดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรเสียอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองวัด สัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดู ครับก็เปลี่ยน MOSFET ทั้งสี่ตัวและฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านใต้ ของ MOSFET ตัวที่ช็อตนะฮะมี Zener Diode สองตัวนะครับที่อยู่ระหว่างขา G กับขา S ของ MOSFET ตัวที่ช็อตนะฮะ Zener Diode ช็อตด้วยนะครับสองตัว อ่ะก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ลองวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดูนะครับว่าสัญญาณปกติหรือเปล่า วัดเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ สัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะฮะ โวลต์ peak to peak สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับสัญญาณปกติ ตัวที่สอง ครับสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์โวลต์ peak to peak สิบเอ็ดจุดเจ็ด สัญญาณปกติครับ ไปวัดตัวที่สาม สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่สิบสามโวลต์สัญญาณปกติครับ ไปวัดตัวที่สี่ สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่สิบสามโวลต์ ครับสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบ รันเบื้องต้นดู ทดสอบรันเบื้องต้นนะครับผมจะใช้แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสของ power supply ไว้ที่ สาม แอมป์นะครับถ้าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ทดลองรันดู ครับ Grid Tie Inverter เริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ทางฝั่ง เอ ซี ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับ ครับกำลังวัตต์สูงสุดที่ผลิตได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกวัตต์นะฮะหนึ่งร้อยแปดวัตต์ นี่นะครับกำลังวัตต์สูงสุด ทางฝั่ง เอ ซี ไม่เกินหนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะครับก็เดี๋ยวประกอบนะฮะแล้วเดี๋ยวมาทดทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ กระแส สิบสี่แอมป์ กระแสสิบสี่แอมป์แรงดันสี่สิบสองโวลต์นะครับ ถ้าตัว grid tie ทำงานได้ปกตินะครับ สิบสี่แอมป์อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยวัตต์หน่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ จะถึงสี่ร้อยวัตต์หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ถึงก็แสดงว่าไม่ปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกินสี่ร้อยวัตต์ก็แสดงว่า ทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ อันนี้สิบเอ็ดแอมป์กว่าๆแล้วนะฮะน่าจะเกินสี่ร้อยวัตต์ สามร้อยสี่ สี่ร้อยแล้วนะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับสี่ สี่ร้อยวัตต์นิดๆนะฮะ โอเคครับก็ grid tie อินเวอร์เตอร์สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับก็ grid tie อินเวอร์เตอร์หกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้อาการ error ไม่ run อ่า MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ช็อตฟิวขาด MOSFET ช็อตไปสองตัวนะครับฟิวแล้วก็มี Zener diode ช็อตสองตัวนะครับ แต่ MOSFET ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนทั้งหมดสี่ตัวนะฮะก็ จะมีของเก่าของลูกค้า อีกสองตัวเดี๋ยวอันนี้ส่งคืนลูกค้านะครับ อะไรเก่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ